วันนี้ผมจะมาพูดคุยเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับความยุ่งและความจริงจังในการทำงาน เราจะมาดูกันว่าการที่เรายุ่งตลอดเวลามันจำเป็นจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะเป็นกับดักที่ทำให้เราเสียประสิทธิภาพในการทำงานมากกว่า พร้อมแล้วไปกันเลยครับ ผมขอเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังก่อนละกัน มีคนคนหนึ่งเป็นผู้บริหารบริษัทเทคโนโลยีชื่อดัง เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานมากๆ สำหรับเขาแล้วชีวิตคือการทำงานไม่มีอะไรอื่น คนที่เคยทำงานกับเขาจะรู้ดีว่า การได้รับอีเมลจากเขาตอนตีสองตีสามเป็นเรื่องปกติมาก ตารางงานในแต่ละวันของเขาอัดแน่นไปหมด ทุกนาทีต้องมีอะไรทำ ไม่มีช่องว่างเลย เขาคิดว่านี่แหละคือการใช้เวลาให้คุ้มค่า นี่แหละคือความจริงจังในการทำงาน ถ้าปฏิทินยังมีช่องว่าง แสดงว่าเรายังใช้เวลาไม่เต็มที่ เขาคิดแบบนี้มาตลอด จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้พบกับเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งเป็นนักลงทุนชื่อดังระดับโลก และเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดคนหนึ่งของโลก แล้วชายคนนั้นก็เอาตารางงานของเขามาให้ดู เมื่อเขาดูแล้วเขาก็ช็อกมาก เพราะในตารางนั้นมีหลายวันที่ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย คิดดูสิครับ คนที่ร่ำรวยขนาดนั้น ประสบความสำเร็จขนาดนั้น กลับมีเวลาว่างมากมายในตาราง ทั้งที่ตัวเขาเองก็มุ่งมั่นขนาดนี้ ยังอัดตารางแน่นทุกนาที แต่คนนั้นกลับว่างเฉย นั่นแหละครับ คือจุดเปลี่ยนความคิดของเขา จากประสบการณ์ครั้งนั้น ผู้บริหารคนนี้ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เขาตระหนักได้ว่า คุณเป็นผู้ควบคุมเวลาของคุณเอง และการที่คุณทำตัวยุ่งทุกนาที ไม่ได้แสดงถึงความจริงจังในการทำงาน นี่คือบทเรียนที่สำคัญมากครับ เราหลายคนคิดว่าถ้าเรายุ่ง ถ้าเราไม่มีเวลาว่าง แสดงว่าเราทำงานหนัก แสดงว่าเราจริงจัง แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น ในทางกลับกัน นักลงทุนคนนั้นบอกว่า ผมซื้อได้ทุกอย่าง ยกเว้นเวลา คิดดูสิครับ คนที่มีเงินมากขนาดนั้น สามารถซื้ออะไรก็ได้ในโลกนี้ แต่สิ่งเดียวที่ซื้อไม่ได้ก็คือเวลา และเพราะเหตุนี้เอง เขาถึงใช้เวลาอย่างรอบคอบ ไม่ใช่ใช้เวลาให้มากที่สุด เขาทำงานให้ฉลาดขึ้น ไม่ใช่หนักขึ้น นี่คือความแตกต่างครับ ทีนี้มาดูกันว่าวิทยาศาสตร์มันบอกอะไรเราบ้าง มีการศึกษาหลายชิ้นครับ ที่สนับสนุนเรื่องนี้ การศึกษาหนึ่งพบว่า การทำงานหนักมากกว่า ห้าสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลงมากกว่าที่จะเพิ่มขึ้น ฟังดูขัดแย้งใช่ไหมครับ เราคิดว่าการทำงานมากขึ้น ก็ควรจะได้งานมากขึ้น แต่จริงๆแล้วพอเกิน ห้าสิบ ชั่วโมง มันก็จะเริ่มไม่คุ้ม และที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ คนที่ทำงานมากกว่า ห้าสิบห้า ชั่วโมงขึ้นไป งานที่ทำออกมาจะไม่มีประสิทธิภาพเลย ซึ่งก็หมายความว่าไม่ว่าเราจะทำงาน เจ็ดสิบ ชั่วโมง หรือ แปดสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ได้ออกมาก็ไม่ต่างจากการทำแค่ ห้าสิบห้า ชั่วโมงอีกต่อไป คุณใช้เวลามากขึ้น แต่ได้ผลลัพธ์เท่าเดิม มันคือการเสียเวลาโดยสิ้นเชิงครับ ผู้บริหารคนนั้นไม่ใช่คนแรกหรือคนเดียว ที่พยายามทำงานให้หนักที่สุด มีหลายๆคนที่มีชื่อเสียงก็เคยทำแบบเดียวกัน แม้แต่ผู้ประกอบการที่หลายคนนับถือเรื่องการทำงานหนัก ก็เคยออกมายอมรับว่าการนอนไม่พอ การทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่ได้สร้างผลลัพธ์ที่มากขึ้นเลย เขาบอกว่าผมเคยพยายามนอนน้อยลง แต่แม้จะมีเวลาตื่นหลายชั่วโมงมากขึ้น งานก็เสร็จน้อยลงอยู่ดี และถ้านอนน้อยกว่าหกชั่วโมงต่อคืน ก็จะปวดหัวมากด้วย และนี่คือข้อเท็จจริงครับ ร่างกายมนุษย์มีข้อจำกัด ไม่ว่าเราจะแข็งแรงแค่ไหน มีความตั้งใจแค่ไหน ถ้าเราไม่พัก ไม่นอนให้เพียงพอ ประสิทธิภาพในการทำงานจะลดลง เราอาจจะทำงานได้ สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน แต่คุณภาพของงานจะไม่ดีเท่ากับการทำงาน หกถึงแปด ชั่วโมงแบบมีสมาธิเต็มที่ มันไม่ใช่เรื่องของปริมาณ แต่เป็นเรื่องของคุณภาพครับ ผู้บริหารคนนั้นใช้เวลาหลายปีกว่าจะหาจุดสมดุลในชีวิตและการทำงานของตัวเองได้ เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า ตอนผมอายุยังน้อย ผมไม่เชื่อในวันพักผ่อน ไม่เชื่อในวันเสาร์อาทิตย์ และไม่สนับสนุนให้คนอื่นเชื่อเรื่องวันหยุดเหมือนกันด้วย ถึงขั้นที่ว่าช่วงนั้นเขาคอยดูว่าพนักงานคนไหนยังทำงานอยู่ดึก หรือใครออกจากบริษัทเร็ว มันเป็นวัฒนธรรมการทำงานที่หนักมากครับ แต่จากประสบการณ์การทำงานอย่างหนักหลายปี เขาก็พลาดหลายอย่างในชีวิต พลาดโอกาสสำคัญในการเป็นพ่อคน การได้สร้างความทรงจำดีๆกับคนรอบข้าง และนั่นทำให้เขาตระหนักได้ว่ามีอะไรในชีวิตมากกว่าการแค่ทำงาน นี่คือบทเรียนที่เขาต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะมาเรียนรู้ครับ และเขาได้ให้คำแนะนำกับคนรุ่นใหม่ว่า อย่ารอนานเท่าผมที่จะเรียนรู้บทเรียนนี้ ใช้เวลาบ่มเพาะความสัมพันธ์ เฉลิมฉลองความสำเร็จบ้าง พักฟื้นจากการสูญเสีย หยุดพักเมื่อจำเป็น และอย่าเข้มงวดกับคนรอบข้าง ถ้าพวกเขาต้องการพักด้วย ฟังแล้วอาจจะดูเหมือนง่ายนะครับ แต่จริงๆแล้วมันยากมากที่จะทำได้ เพราะเรามักจะติดอยู่ในกับดักของความยุ่ง เราคิดว่าถ้าเราหยุด เราจะตกหล่น เราจะแพ้คนอื่น แต่ความจริงก็คือ ถ้าเราไม่หยุด เราจะหมดไฟ ทีนี้มาพูดถึงบริบทของเราในสังคมไทยกันบ้างนะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญมากในยุคนี้ เพราะเราอยู่ในสังคมที่ยกย่องความยุ่ง คนที่บอกว่าผมว่างนะครับ มันฟังดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ แต่คนที่บอกว่าผมยุ่งมาก ไม่มีเวลาเลย มันฟังดูเหมือนเป็นคนที่สำคัญ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เรามักจะเห็นคนโพสต์ในโซเชียลว่าทำงานจนดึกเหนื่อยจัง แล้วได้ไลค์เยอะ เพราะคนมองว่าโอ้ คนนี้ทำงานหนักจัง เราเห็นคนที่อวดว่าวันนี้มีประชุมห้าที่วิ่งไปทั่วกรุงเทพ แล้วคนชื่นชม แต่ความยุ่งไม่ได้เท่ากับความสำเร็จครับ บางทีเรายุ่ง แต่เรายุ่งกับเรื่องที่ไม่สำคัญ บางทีเรายุ่ง แต่เราไม่มีประสิทธิภาพ บางทีเรายุ่ง เพราะเราไม่กล้าปฏิเสธ ไม่กล้าบอกว่าไม่ แล้วแบบนี้เราควรจะทำอย่างไร คำตอบก็อยู่ที่ทำงานให้ฉลาดขึ้น ไม่ใช่หนักขึ้น ซึ่งจะมีสี่ขั้นตอนตามนี้ หนึ่ง จัดลำดับความสำคัญ ไม่ใช่ทุกอย่างที่สำคัญเท่ากัน เราต้องรู้ว่าอะไรสำคัญจริงๆ และโฟกัสกับมัน แทนที่จะทำสิบอย่างแบบไม่มีคุณภาพ ทำสามอย่างแบบมีคุณภาพจะดีกว่า สอง เรียนรู้ที่จะปฏิเสธ เรื่องนี้สำคัญมากครับ เราต้องกล้าบอกว่าไม่กับสิ่งที่ไม่สำคัญ ทุกครั้งที่เราตอบตกลงกับอะไรสักอย่าง เรากำลังบอกไม่กับอย่างอื่น ดังนั้นเลือกให้ดี สาม สร้างเวลาว่างอย่างตั้งใจ นี่ไม่ใช่เวลาว่างที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่คือการตั้งใจสร้างมันขึ้นมา ใส่เวลาว่างลงไปในปฏิทิน เหมือนนัดประชุมสำคัญ ใช้เวลานั้นคิด ใช้เวลานั้นพัก ใช้เวลานั้นสร้างไอเดีย สี่ ดูแลสุขภาพ นอนให้พอ ออกกำลังกาย กินอาหารดีๆ อย่าคิดว่ามันเสียเวลา เพราะมันคือการลงทุนในประสิทธิภาพของเรา ถ้าเรานอนไม่พอ สมองทำงานไม่ดี เราก็จะใช้เวลามากขึ้นในการทำงาน ผมแถมให้อีกข้อหนึ่งแล้วกันครับ คือการสร้างความสัมพันธ์ อย่าให้งานเป็นทุกอย่างในชีวิต ใช้เวลากับครอบครัว เพื่อนฝูง คนที่เรารัก เพราะสุดท้ายแล้ว พวกเขาต่างหากที่สำคัญกว่างาน หลายคนอาจจะคิดว่าเวลาว่างคือเวลาที่เสียไป แต่จริงๆแล้ว เวลาว่างคือเวลาที่สร้างคุณค่าครับ เวลาว่างคือเวลาที่สมองได้พัก ได้ประมวลผลข้อมูลที่เรารับเข้ามาทั้งวัน เวลาว่างคือเวลาที่เราได้คิดอย่างลึกซึ้ง ได้มองภาพใหญ่ เวลาว่างคือเวลาที่ไอเดียดีๆเกิดขึ้น นักลงทุนคนที่ผมพูดถึงไปในตอนต้น เขามีเวลาว่างเยอะในตาราง แต่เขาใช้เวลานั้นคิด อ่าน วิเคราะห์ และนั่นทำให้เขาตัดสินใจได้ดีกว่าคนที่ยุ่งตลอดเวลา ความยุ่งทำให้เราตัดสินใจแบบรีบๆ แบบไม่ลึกซึ้ง ความว่างทำให้เราตัดสินใจแบบรอบคอบ แบบมองทุกมุม และในระยะยาว การตัดสินใจที่ดีสักครั้งหนึ่ง มันสำคัญกว่าตัดสินใจเร็วร้อยครั้ง ผมอยากจะให้ลองคิดดูนะครับ ตอนนี้ชีวิตของเราเป็นอย่างไร เรายุ่งมากเกินไปหรือเปล่า ตารางเราแน่นทุกนาทีไหม เราได้ใช้เวลากับสิ่งที่สำคัญจริงๆบ้างหรือเปล่า หรือว่าเราแค่วิ่งไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่าวิ่งไปทำไม บางทีเราต้องหยุดเพื่อจะได้ไปไกลกว่าเดิม บางทีเราต้องช้าลงเพื่อจะได้เร็วกว่าเดิม มันฟังดูขัดแย้งใช่ไหมครับ แต่มันเป็นความจริง การพักผ่อนไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือกลยุทธ์ การว่างไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่คือความฉลาด การบอกว่าไม่ ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือการรู้จักตัวเอง ก่อนจะจบ ผมอยากให้ทุกคนลองถามตัวเองอีกครั้งนะครับ ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้าย คุณจะเสียดายอะไร คุณจะเสียดายที่ทำงานไม่มากพอ หรือเสียดายที่ไม่ได้ใช้เวลากับคนที่รัก คุณจะเสียดายที่ไม่ทำงานหนักพอ หรือเสียดายที่ไม่ดูแลตัวเองดีพอ ไม่มีใครที่ตายไปแล้ว แล้วอยากให้เขียนบนหลุมศพว่าคนนี้ทำงานหนักมาก แต่ผมคิดว่าหลายคนอยากจะให้เขียนว่า เขาเป็นพ่อที่ดี เป็นสามีที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่สำคัญจริงๆ การยุ่งไม่ได้เท่ากับความจริงจัง การทำงานหนักไม่ได้เท่ากับการทำงานฉลาด การมีเวลาว่างไม่ใช่สิ่งน่าอาย แต่คือสิ่งที่น่าภูมิใจ เพราะมันแสดงว่าเรารู้จักใช้เวลาอย่างชาญฉลาด เรารู้จักจัดลำดับความสำคัญ เราไม่ใช่ทาสของงาน แต่เราเป็นเจ้าของชีวิตของเราเอง ผมอยากให้ทุกคนลองทบทวนชีวิตของตัวเอง ลองสร้างเวลาว่างขึ้นมาอย่างตั้งใจ ลองใช้เวลากับสิ่งที่สำคัญจริงๆ เพราะเวลาคือสิ่งเดียวที่เราซื้อไม่ได้ครับ เมื่อหมดไปมันกลับคืนมาไม่ได้ ดังนั้นใช้มันอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่ใช้มันให้มากที่สุด ขอบคุณที่รับฟังกันนะครับ ผมหวังว่าตอนนี้จะช่วยให้เราทุกคนหยุดคิดทบทวนชีวิตของตัวเองบ้าง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ